อยากมีผิวสวยเด้งฉ่ำโกลว์ง่ายๆ ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ เพราะว่าแอนมีตัวช่วย แถมทำง่ายๆที่บ้านใช้เวลาแค่ สอง นาทีเองค่ะ นี่เลยค่ะ แกดเจิตสุดปังนะคะ ที่กำลังเป็นลูกรักแอนอยู่ตอนนี้เลยค่ะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ นู สกิน บูสท์ รุ่น เอจล็อค บูสท์ นะคะ ซึ่งในเซตเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวนี้นะคะ เห็นกันไหม เอจล็อค บูสท์ Activity Treatment นะคะ ซึ่งถ้าเราใช้เจ้าสองตัวนี้ด้วยกันนะคะ เขาเนี่ยก็จะบูสต์ผิวเราเนี่ยให้กระจ่างใสฉ่ำโกลว์อิ่มฟู สวยเชียวละค่ะ ในเซ็ตก็จะมีตัวเครื่องดีไซน์สุดล้ำ มาพร้อมกับหัวซิลิโคนกันกระแทก เมื่อใส่ที่หัวนะคะ เขาก็จะช่วยกันกระแทก แล้วก็รอยขีดข่วนที่อาจเกิดขึ้นได้ในระหว่างการเดินทางค่ะ แท่นชาร์จ wireless นะคะ ชาร์จทีเดียวเนี่ยสามารถอยู่ได้เป็นเดือนเลยค่ะ นานมากๆเลย ไม่ต้องชาร์จซ้ำด้วยนะ ชาร์จกับตัวหลังเครื่องนะคะ เขาจะดูดกันอัตโนมัติเลยค่ะ เวลาเสียบไฟเข้านะคะ ตัวเครื่องก็จะสั่น แล้วก็มีไฟวิ่งขึ้นที่ตัวเครื่องค่ะ แบบนี้เลย ต่อมานะคะเป็นตัวเซรั่มค่ะที่เขาจะให้มาในเซตด้วย เวลาใช้คู่กับตัวเครื่องเนี่ย เขาก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้แอนก็ล้างหน้านะคะ เตรียมพร้อมผิวที่จะทำทรีทเมนต์แล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะว่าเขาทำยังไงค่ะ ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็กดเจ้าตัวทรีทเมนต์นะคะ สามครั้งนะคะ สามจึ๊ด แล้วก็เอามาโปะที่หน้านะคะ แอนจะทำหน้าด้านนี้ก่อนนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ด้านละหนึ่งนาทีเท่านั้นค่ะ เราก็เอาเจ้าตัวครีมนะคะ มาแปะแปะหน้าก่อนนะคะ แปะด้านที่เราจะทำได้เลย แล้วพอพร้อมแล้วนะคะ เราก็เปิดเครื่องค่ะ แค่สไลด์ขึ้นเท่านั้นนะคะ เครื่องเขาก็จะติดนะคะ แล้วก็มีไฟติดค่ะครบหนึ่งนาทีแล้วค่ะ ตัวเครื่องก็จะสั่นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เราก็ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ ใช้เวลาเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้นเหมือนกันนะคะ พอครบหนึ่งนาทีนะคะ เครื่องเขาก็จะปิดตัวเองอัตโนมัตินะคะ แต่ถ้าเกิดเราอยากที่จะปิดก่อนนะคะ เราก็แค่รูดลงเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว ตอนนี้นะคะแอนก็ทำเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะ เราก็เกลี่ยครีมให้ทั่วใบหน้านะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทากันแดดแล้วก็แต่งหน้าได้ตามปกติเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลยค่ะ วิธีการทำความสะอาดเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ให้ตัวหัวเครื่องนะคะ ผ่านน้ำเท่านั้นค่ะ ย้ำนะคะว่าห้ามน้ำโดนตัวเครื่องเด็ดขาดเลยค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดนะคะ ซับให้แห้งค่ะ แค่นี้ก็เสร็จพร้อมใช้งานในครั้งต่อไปแล้วค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากทรีทเมนต์ผิวหน้าแต่ว่าไม่อยากออกจากบ้านก็คือแนะนำมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยทำให้เราสะดวกง่ายแล้วก็ประหยัดเวลามากๆเลยนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นเองค่ะ อยู่บ้านง่ายๆก็ผิวสวยได้นะคะ ยังไงก็ไปหาตามกันนะคะ บ๊ายบาย